สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมโชว์รูม Toyota นครธนสาขาบางบ่อกันนะคะ โชว์รูมของเรานะคะสามารถเดินทางมาง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งที่ตั้งจะอยู่ติดกับถนนบางนาตราดกมยี่สิบหก ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ มีบริการครบวงจรและมีรถให้ชมมากมายหลายรุ่น เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในกันนะคะ โชว์รูมของเรานะคะจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยค่ะจากป้าย Toyota นะคะ Toyota นครธนสาขาบางบ่อสมุทรปราการของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งถึง หกโมงครึ่งเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถตัวอย่าง หรือสอบถามโปรโมชั่นและรายละเอียดต่างๆ สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ หรือจะติดต่อทางเราเพื่อทำการนัดชมรถตัวอย่างและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทุกวันเลยค่ะ ก็จะมีรถตัวอย่างให้ชมกันมากมายเลยนะคะ สามารถลองเข้ามาดูตัวอย่างได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามาลองนั่งลองชมด้านในกันได้นะคะ เผื่อคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่ ตอนนี้ก็สามารถเข้ามาดูรถของจริงได้เลยค่ะ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นรถที่รอส่งมอบให้กับลูกค้าค่ะ หากท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ